มติคณะกรรมการนโยบายการเงินให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ร้อยละสองต่อปีเพราะเป็นดอกเบี้ยที่เอื้อต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจยืนยันไม่มีผลต่อเงินลงทุนเคลื่อนย้ายที่หลายประเทศขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปก่อนหน้านี้ ผู้อำนวยการศูนย์ภาคใต้การรถไฟแห่งประเทศไทยยืนยันไม่มีการสั่งพักงานหรือให้เจ้าหน้าที่หยุดปฏิบัติงานบนขบวนรถไฟทั้งหกนายหลังผู้โดยสารถูกลักทรัพย์บนขบวนรถไฟต้องสงสัยถูกรมยาสลบขณะที่ชาวบ้านอย่างมั่นใจบริการรถไฟ ตำรวจตรังจับสาวแม่ลูกอ่อนใช้แบงค์พันปลอมซื้อสินค้าที่ตลาดสดผู้ค้ารู้เป็นแบงค์ปลอมแจ้งตำรวจจับโดยผู้ต้องหาให้การปฏิเสธได้มาจากบุคคลอื่นไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการพิมพ์แบงค์ปลอมล่าสุดตำรวจให้ประกันตัวปตท.ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ด และ อี ยี่สิบ ลง สามสิบ สตางค์ต่อลิตรขณะที่ อี แปดสิบห้า เบนซินดีเซลคงเดิมตามมติของกบง.มีผลหลังเที่ยงคืนนี้